สวัสดีค่ะ สวนมารีค่ะ สวนมารีอยู่สระแก้วอยู่จังหวัดสระแก้วนะคะ สวนมารีไม่มีปลายทางนะคะ อยากได้อะไรก็ทักมานะคะ อยากได้แบบว่าอยากได้อะไรก็คือหมายความว่าคลิปเก่าๆที่มารีลงไว้ดูแล้วเสร็จแล้วทีนี้อยากได้ต้นไหนก็ถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น่าจะเป็น พับพึงลิลลี่ไหมนะคะ น่าจะเป็นลิลลี่นะคะ แล้วหัวเขาสมบูรณ์มากแล้วช่อเขาใหญ่นะคะ ช่อเขาใหญ่ก็ไม่วายที่จะเอามาให้ชมอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ สวนมารีเห็นอะไรที่ตื่นเต้นไม่ได้ชอบเอามาให้ชม <laughs> นะคะ ชอบเอามาให้ชมสวยไหมคะ อันนี้น่าจะบานเมื่อวานนะคะ สองดอกตัวเนี้ย นะ แล้วทีนี้อีกอีกดอกหนึ่งก็จะบานเย็นนี้นะคะ แบบบานเย็นนี้นะคะเนี่ย นะคะ บานเย็นนี้ อันนี้บานน่าจะบานเมื่อเช้า นะคะ สวยมาก แล้วก็มี กลิ่นหอมนิดๆ แต่ไม่หอมโชยเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนต้นที่แล้วนะคะ ไม่หอมโชยเหมือนต้นที่ที่แล้วที่ ที่ ที่ ที่มี กลีบใบสีชมพูแค่ครึ่งนะคะ นะคะ สายพันธุ์นี้คือหอมนิดๆแต่ไม่หอมฉุน ไม่หอมเยอะ ไม่หอมเยอะชื่นใจเหมือน เหมือน เหมือนต้น ต้นที่โรยไปแล้วเนี่ยนะคะ นะคะ ต้นที่โรยไป นะคะ ต้นนี้สวยมาก นะคะ แล้วก็มีแร้งคอดำ มีแร้งคอดำกำลังเริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มตูม น่าจะบานเย็นนี้นะคะ น่าจะบานเย็นนี้ ประมาณหกโมงเย็นเนี่ย ก็จะบาน นะคะพอดีเดี๋ยวมารีก็จะมาชำระชำแหละ หญ้าแถวๆนี้ด้วยนะคะ ฝนตกชุกค่ะ ไม่ได้ทำอะไร นะคะ แร้งคอดำนะคะ มะละกอก็อยากเกิดนะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวมารีจะให้ชม ให้ชมที่มารีปลูกข้าวโพดไว้นะคะ พาชมสวนไปนิดหน่อยนะคะ แต่ มารีเอา ยอด่างมาลงตรงนี้นะคะ ที่แรกมารีนึกว่าเขาจะกลาย นะคะ เขาไม่กลายนะคะ ยอด่าง ท่านไหนที่ได้ไปนะคะ ท่านไหนที่ได้ไปสวยหรือยังนะคะ ยอด่างเนาะ มารีเอามาลงดินแล้ว ที่แรกเป็นไม้ด่างที่แบบว่า มารีไม่ค่อยมั่นใจกับไม้ด่างนะ เพราะว่าบางอย่างเอามาลงดินแล้วเขาจะเขียวนะคะ แต่ ต้นยอที่แรกมารีว่าจะอุ้ยเขียวแน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่กลับ แต่กลับตรงข้ามนะคะ สวยค่ะ ยอด่าง นะคะ มารีเก็บไว้ต้นหนึ่งทั้งหมดมันมีสามกระถางนะคะ มีสามกระถางมารีเก็บไว้ต้นหนึ่งและขายไปสองกระถางนะคะ ก็เลยเอามาลงดินไว้นะคะ ไว้ดูไว้ชมสวย แล้วโพเจ็ดสี อ่าปอพิกเซล ปอพิกเซลต้นนี้ตายนะคะ ตายเพราะว่า มารีให้ยาฆ่าหญ้าไปก็เลย ที่จริงอ่ะสวยมากนะคะปอพิกเซลหูช้าง หรือว่าปอหูช้างนะคะ แล้วก็โพเจ็ดสีกำลังออกช่อสวยเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาโดนยาฆ่าหญ้าแบบไม่ได้ไม่ได้เอาใส่โคนนะคะ คือเขาก็ได้กลิ่นละละอุอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่แล้วก็เกือบไม่รอดนะคะ สวยมากนะคะ แต่แต่โพเจ็ดสีนี้มารีไม่ได้ชำไว้นะคะ แต่ท่านไหนต้องการก็จองชำได้นะคะ สวยมาก ที่โพเจ็ดสีเขาเรียกโพเจ็ดสีเพราะว่า อย่างช่อช่อใบอย่างเงี้ยนะคะ มีหลากหลายสีนะคะ ให้เราให้เราได้ชมได้สวยๆเนี่ยค่ะ แตกต่างลายแตกต่างนะคะ แตกต่าง เป็นไม้ประเภทนี้เป็นประเภทเดียวกันเป็นกับกับปอพิกเซลหูช้างนะคะอ้าวกระเจี๊ยบเราเป็นลูกเสร็จแล้วทีนี้เราไม่ได้มา แก่หรือเปล่านะคะ เป็นกระเจี๊ยบพันธุ์ใหญ่นะคะ โอ้แก่แล้วเนี่ย แก่แล้วลูกแรกแก่แล้วด้วย ลูกนี้แก่เปล่าไม่แก่ได้อยู่นะคะเดี๋ยวเอาไปเอามีดมาตัดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นมะดูกด่างนะคะ เดี๋ยวมารีก็จะมาเอาหญ้าออกเหมือนกันมะดูกด่าง เดี๋ยวจะมาตัดทรงพุ่มนะคะ ตัดแต่งทรงพุ่มนะคะ โอเคนะคะ วันนี้มารีมาไม่มากข้าวโพด <laughs> ข้าวโพด <laughs> ที่หัวเราะนี่เพราะว่า เหมือนจะไม่ได้กินนะคะ กินแบบว่ายังไงอะถ้าอย่างเงี้ยนะคะ แมงอีนูนนะคะ จะมาเจาะแล้ว แค่เป็นเม็ดเนี่ยก็มาเจาะแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย แค่เนี้ยก็มาเจาะแล้วค่ะ เนี่ย โอ้ยเสียดายนะคะ เวลานั้นเวลาตอนเย็นๆเดี๋ยวมาดูนะคะ เขาจะจับเต็มฝักเลยนะคะ โอเคนะคะ มารีมาสั้นๆเรื่องดอกไม้เนาะ อันนั้นปีบอะไรอ่ะ ปีบปีบอะไรดอกใหญ่ๆ ปีบทองนะคะ เป็นเป็นดอกตูมๆแบบเนี้ยนะคะต้นเนี้ยต้นเนี้ยนะคะต้นนี้ เป็นดอกตูมๆ เป็นดอกเหมือนยี่โถอะนะคะ แล้วก็เป็นจะเกิดตามตามลำกิ่งนะคะ เป็นสีทองเหลืองทองนะคะต้นเนี้ยมารีตัดยอดลงมานะคะตัดยอดลงสองรอบนะคะ นอกนั้นอ่ะถ้าไม่ตัดยอดลงสูงมากนะคะ สูงมากนะคะ ปีบทอง เดี๋ยวพาไปดูต้นพับพึงต้นนี้อีก สวยมากอยากให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ มารีขอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ค่ะ